วัดกันที่ความน่ากลัวธี่หยดภาคแรกกับลัดดาแลนด์ เรื่องไหนน่ากลัวกะ กว่ากัน โอ้ วัด วัดกันเหรอ? คือพี่ว่าลัดดาแลนด์มัน มันเป็นหนัง มัน มันมี story อะ
อะไรเนี่ยตรงไหนอันนี้อันนี้อืม
เออ
ไม่คือมันมันอย่างนี้ฮะ คือไอ้ลัดดาแลนด์อ่ะมันมี story อย่างที่พี่นุ้ยว่านั่นแหละถูกถูกเลย <laughs> คือคือคือมัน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 คนละแบบกันนะผม
อืม
คือลัดดาแลนด์อ่ะมันเป็นลักษณะของฆาตกรรมมันไม่ใช่แบบไล่ฆ่าผีอย่างนี้
<chuckles> อืม
ลัดดาแลนด์นี่ฮะมันจะเป็นเรื่องของ อาชญากรรมนะครับผมอาชญากรรมฆาตกรรมรับลวงพรางเขาเรียกรับลวงพรางนะครับผม อ่า แต่ด้วยเนื้อแท้ของลัดดาแลนด์เนี่ยเป็นหนังครอบครัวดราม่าดราม่าครอบครัวนะฮะโดยโดยเนื้อแท้ๆของลัดดาแลนด์อ่ะ
อืม
ดราม่าครอบครัวเรื่องของครอบครัวเลยฮะครอบครัวต้องดิ้นรน เออดิ้นรน เอาชีวิตรอดจากเศรษฐกิจเนี่ยฮะอืม
ใช่ มันมีมัน
ชักหน้ามาชักหน้ามาถึงหลัง
มันเป็นหนังมี story
หนังเศรษฐกิจหนังครอบครัว story เยอะนะครับผมมีเบื้องลึกเบื้องหลังลับลวงพรางเยอะ แต่ว่าไอไอเนี่ยไอ ไอธี่หยดเนี่ยแม้แต่ภาคหนึ่งอะ story มันมันมันไม่ได้เยอะนะฮะพี่นุ้ย
เออ ก็คือผีมาอารมณ์ผีมาเข้า
อืม ผี <laughs> ผีมารังควานอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อารมณ์นั้น ผีเข้าร่าง เออ อารมณ์แบบ ณ
มันไม่ได้แบบ
ณวันนี้คุณเจอผีเข้าร่าง แล้วคุณจะมีวิธีในการตอบสนองมันอย่างไร คำถาม
เออมันเป็นอย่างนั้น
<chuckles> ใชๆ
ใช่ไหม่ อืม
นั่นน่ะ
มันไม่ได้มีมันไม่ได้มี story
ฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ว่า เออ บางครั้ง บางครั้งบางคนน่ะชอบดูหนังผีแบบที่คุณต้องไปค้นหา ค้นหาว่าอะไรที่มันอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็ง
อืม
เนี่ยคือลักษณะของลัดดาแลนด์
อืมอืม ใช
แต่
่
แต่ว่าถ้าเป็นธี่หยด คือประมาณว่าคุณ คุณก็ ก็แค่แบบว่า เฮ้ย มันมีผีมาเข้า แล้วคุณก็ต้อง follow ไปกับความมันของมันที่จะเกิดขึ้น
อืม
ว่าเขาจะแบบต่อสู้กับอุปสรรคอันนี้ยังไง
อืม
คือคุณไม่ต้องไปค้นหาอะไรแล้ว อะไรอย่างเงี้ยก็คือเอนจอยกับมัน
อืมอืม
เออ <chuckles>
ใช่ ยยกตัวอย่างอีกเรื่องนะที่ว่าใต้ภูเขาน้ำแข็งนะครับเรื่องชัตเตอร์เนี่ยฮะชัตเตอร์ก็เหมือนกันแบบลัดดาแลนด์เลยก็คือมันจะมีลับลวงพรางนะครับผมอืมจะมีอะไรแอบซ่อนอยู่แล้วก็จะมาหักมุมเฉลยตอนสุดท้ายลัดดาแลนด์เหมือนกัน
เออ อือ ๆ ๆ ตอนท้าย อา
ชัตเตอร์อืม
น่าจะเป็น จะเป็นลักษณะแบบนี้ว่า
นั่นแหละฮะ
เฮ้ย อ้าว สุดท้ายคนที่เราคิดว่าดี
อืม
มัน มันไม่ได้ดีอย่างงั้น อะไรอย่างเงี้ย เออ จะ จะ จะเป็นอารมณ์นั้น